สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่เกิดไอเดีย Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงกลึงของเกิดไอเดียค่ะ แต่เราไม่ได้มาดูงานกลึงเขานะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถเครนที่สามารถทำให้เป็นรถยกหรือว่ารถดำได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ อ่ะต่อไปเป็นขั้นตอนการทำงานของการยกเครนนะคะ อันดับแรกเรายกเครนให้ตรงก่อนนะคะ เพื่อหาระดับที่เราจะทำการดัมนะคะ ว่าความตรงของเครนหรือระดับองศาของเครนมีผลต่อการยกน้ำหนักนะคะ เมื่อกระบะมีน้ำหนักเยอะน้ำหนักมาก เวลายกเครนเครนก็ต้องตรงนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการทำงานของเครนนะคะอ่าของตัวยกนะคะ นี่คือกำลังยกนะคะ นี่คือการสาธิตการดั้มกระบะนะคะ สาความชันนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับการใช้งานนะคะ การดั้มของกระบะค่อนข้างมีความชันนะคะ ซึ่งมันง่ายต่อการที่จะเทวัสดุ เราจะลองเข้าไปคุยกับพี่เขานะคะว่ามันมีแรงจูงใจอะไรหรือมีความจำเป็นอะไรที่จะต้องใช้รถเครนธรรมดาให้มันเป็นรถดำได้นะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับพี่กบนะฮะเดี๋ยวไปเจอพี่
พี่กบนะคะค่ะ
รายละเอียดต้องถามพี่เก่งเลย
อันนี้คือรถเครนที่เราสามารถดำได้ที่ว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ
สวัสดีครับ
เกิดไอเดียกรุ๊ปค่ะ อันนี้พี่เก่งกับพี่กบนะคะ โปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์การทำเอ่อรถเครนให้เป็นรถยกหรือรถดำได้นะคะ แรงจูงใจอะไรถึงทำให้ต้องทำรถเครนให้มันเป็นรถยกคะนี่
ก็จะได้ three in one ครับ
three in one หมายถึงว่า
คือขนทรายก็ได้
รถ อ๋อ
ขนปูนก็ได้
อ๋อ
ขนหินก็ได้
อืม
แล้วเราไม่ต้องมานั่ง ไม่ต้องมานั่งโกย ใช้วิธีดัมเอาได้เลย
ไหนลองแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าหัวใจหลักหรือว่าเอ่อ สิ่งที่จะต้องประกอบเข้าไปให้มันเป็นรถดำเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างคะ
ครับผม เพื่อนๆดูนะครับ มันจะมี roller ท้าย
ตรงไหนคือ roller คะ
roller ครับ roller เลย
อันไหนเอ่ย
ตัวนี้ครับ ตัว roller
ไหนอันนี้เรียกว่า roller นะคะ
อ่า roller ครับผม เราจะยึดกับกระบะ
ยึดกับกระบะ
ครับผม และตัวแกนของ roller ก็จะยึดกับคัสซีซึ่งเราจะต่อ เราจะต่อต่างหากออกมาครับผม
ค่ะ
ครับ ตัวนี้จะเป็นเพลาเป็นเพลาเป็นเพลาท่อนเดียวเลยวิ่งตลอด ตอนนี้เพลาก็จะอยู่สองนิ้วครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสามนิ้วครับ โทษทีดูนะครับ
ซึ่งมองดูแล้ว
แข็งแรงครับ
ทุกคนก็จะเห็นว่าเพลาค่อนข้างมีความแข็งแรงนะคะรับน้ำหนักได้ได้เยอะเหมือนกันนะคะนี่
หกล้อ มีเครน เราทำเป็นรถดัมเลย ขนาดนี้ก็หมดรถแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทรายหินนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเกิดไอเดีย รับผลิตนะครับ สนใจติดต่อกันได้ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง พัทยาห้วยใหญ่นะครับ เราใช้ตัวเขาเขาเองนะเรามีบูมอยู่แล้วนะครับแต่เรามีปัญหาก็เราไม่มีดัมเราไม่ต้องใส่ไฮดรอลิกให้วุ่นวายนะครับถ้าใส่ไฮดรอลิกเราก็ต้องเสียค่าน้ำหนักเพิ่มไปน้ำหนักเราจะหายไปอีกเป็นตัน นะครับอย่างนี้ประหยัด ไม่ต้องเสียเงินแสนหลักหมื่นเท่านั้นนะครับติดต่อได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ